เอาเร็วเร็วเร็วเอาละครับเดือดเชือกครับเดือดเชือกครับใครจะชนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับเร็วเร็วไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับใครจะชนะเร็ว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 เอาละครับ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 ขณะนี้เอาละครับใครจะชนะครับเอาละครับเดือดเชือกเดือดเชือกเดือดเชือกกำนันผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้าน โอ้โหชนะไปแล้วครับขณะนี้บรรยากาศ
เรียบร้ อย สลับข้างครับ
แข่งขันกีฬาสีนะครับ
สลับข้างสลับข้าง
น้ำเข้าน้ำ
โอ้โห
มันลุกเลย
บ้านใหม่ก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
แข่งขันกีฬาสีนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
กำนันแข่งกี่ครั้งอีกแล้วล่ะ
อำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับผม
อ๋อต้องไปถามกำนันวินัน
อ่าน่าจะ
มียาโดปอะไรดีหรือเปล่า
อ่าเหล้าต้มเหรอ
แข่งงานกีฬาสีนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับบรรยากาศอยู่ที่
มียาโดปอะไรดีไหมที่กำนันถือขวดอยู่ใช่ไหมขนาดสองครั้งนะเนี่ย
เทศบาลทุ่งเสลี่ยมนะครับตอนนี้ บรรยากาศนะครับของการแข่ง
โอ้โหจักรเยอะสองครั้งอย่างขนาดนี้
โอ้โหแรงนี่สุดยอด
แข่งกีฬาสีนะครับ
กำนันวินันลงมาบัญชาการเองเลยนะครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับตอนนี้
โอ้ นึกว่าจะมาดึงไม่ใช่ไหมครับ
บรรยากาศอยู่ที่สนาม
การดง
เทศบาลนะครับ
โอ้โหหายใจไม่ทันเดี๋ยวรอแป๊บนึง
อ้าวดูคน
บรรยากาศอยู่ที่สนามเทศบาลนะครับ
ครับนักกีฬาหายใจไม่ทันครับการดง
เช็คคนก่อนบ้างไหม
ปั๊บ
เดี๋ยวได้เลย
เอาละครับเปลี่ยนข้างครับตอนนี้
กีฬาพร้อม
ตอนนี้เปลี่ยนข้างแล้วครับเปลี่ยนข้างแล้วครับเอ้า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 เอาเปลี่ยนข้างครับตอนนี้เปลี่ยนข้างแล้วครับตอนนี้เอาละครับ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 เอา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 ละครับเอาละครับเอาละครับโอ้
ไป ไป โอ้โหแข็งจริงๆไม่น่าเชื่อสองครั้งติด
บรรยากาศครับดึงเชือกครับดึงเชือกครับตอนนี้
สองครั้งติดก็ยังแข็ง
กำลังแข่งขันดึงเชือกกันอยู่นะครับ กีฬาครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ช่วยนะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมครับผมบรรยากาศ
คุณเสลียม
อยู่ในช่วงของการดึงเชือกนะครับ
ผู้ใหญ่บอย มา
อยู่ในการดึงเชือกนะครับบรรยากาศแข่งกีฬา
เอาละผู้เสลียมมาละ
กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ผู้ใหญ่ติ๋ว ผู้ใหญ่ติ๋วผู้หญิง
อยู่ที่สนามเทศบาลนะครับทุ่งเสลี่ยมนะครับบรรยากาศตอนนี้
ตัวเล็กๆไม่ต้องลงตัวใหญ่ๆครับจะลงมา
ดึงเชือกนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
งานนี้ฉันจะเกิด
งานกีฬาสีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ บรรยากาศนะครับอยู่ที่สนาม
เขาให้มาชักกระเยอะนะไม่ใช่วิ่งไม่ใช่มาเต้นนะ
เทศบาลนะครับ
ซื้อหมวก นั่นว่าแล้ว
ทุ่งเสลี่ยมนะครับ
ลูกเสลี่ยมกับไทยยังศึก
เดี๋ยวจะมีอีกคู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ได้
ดูดูดูโปรแกรม
เอาใช่
ชมกันนะครับ
ครับ
เจอใคร
เจอ
งานกีฬาสีนะครับ
อ้าวไทยชนะศึก
ใครชนะศึก
อ่าทุ่งเสลี่ยมกับไซสนะศึกนะครับตอนนี้
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ชนะศึก
ชมบรรยากาศนะครับ
โอเคดูให้ดี
ชนะเมื่อกี้
ดึงเชือกนะครับ
มามา
งานกีฬาสีนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ไม่เจอ ตกลงไปแล้วเหรอ
อ่ามีคู่หนึ่งแล้วครับ
เฮ้ยทำไมผู้ชายทุ่งเหลี่ยมเยอะวะเนี่ย
อ้าว
อ๋อกองเชียร์เหรอ
<coughs>
โอ้ผู้ช่วย
อย่าเพิ่งดึงครับจับไว้เฉย
บรรยากาศนะครับอ่า
ผู้ช่วยจันมาคนเดียวผู้ช่วยจันไม่ลงเหรออยู่ไหนอะ
โอ้โห ร้อนจัดใจร้อนจัดตุ้งเสลียม
อ่าบรรยากาศนะครับ งานกีฬาสีนะครับกำนัน
โอ้โห กล้าเอาสารวัตรเหลี่ยมไหม
ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
โอ้ผู้ผู้ทำประตูนะปอ
ใช่
สะดุดกอหญ้ามาใส่บอลเข้าเลย
ดึงเชือกนะครับชักเขยอชักเขยอดึงเชือกนะครับผสมนะครับ
เอาละต้องเสลียมต้องได้
ผสมนะครับมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ ตอนนี้
เอาละกำนัน
ผสมนะครับผสม
ผู้ชิดลงมาประชาการเองแล้วเอ้า ไปกันนะเสือ
ตำบลไสสนศึกครับกับตำบล
เยี่ยม
ครบยังครบยังยัง
ทุ่งเสลี่ยมนะครับใกล้จะลงสนามอีกแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับ ดึงเชือกนะครับ
อย่าเพิ่งเดินนะอย่าเพิ่งเดินคุณเสลียมใจเย็น
ไอ้
ถึงเวลาไม่ถึงก็มีเรื่อง
อืมบรรยากาศนะครับดึงเชือกนะครับ
โอ้ยังให้
เยี่ยม
เตรียมแล้วครับตอนนี้เอาเอาแล้วครับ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 เอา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 แล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอา
ไปนะ
อ้าวล้มแล้วครับโอ้ ใส่ชนะศึกชนะไปแล้วครับผม